สบายดีพี่น้องสบายดีอีกรอบ ตอนนี้กำลังแห่ศพลง พุ่นละเนาะพี่น้องลงไห่ลงหน้า แม่ใหญ่ซ้อนเนาะหรือว่าแม่ใหญ่เพชร บ่ได้เอาไปเผาภาษาพี่น้องเอาเผาอยู่นา
ปวดหัวลุกเยอะๆสบายดีพี่น้อง
เป็นยังจากคนหัวลุก
แล้วมันเย็นๆเนี่ย
ไก่ทะ ไก่ถาดบ่
น้ำก็น้ำมันเหนียวเนี่ย
กำลังเก็บพื้นเก็บรั้วเก็บไม้เก็บตอก
จะได้จะได้ทำไมเมื่อแกงนะป้าแนงลาย
ไร
หน้าแนงลายใช่
ป้ามาหามือน่ะคือบ่เห็น
อ๋อนี่นะนะ
เออมันป่งใหม่
ผู้ผู้ทางฝั่งทางก็หลายหลาย
มันป่งใหม่เฮ้ย
นี่จะแนงงามๆ
คนน่ะไผว่าสิห่วง
เห็นได้เด้ เมื่อหาหน่อไม้บ่วะ
นี่ใช้ผังบ่เห็นแต่ผัง
โอ้ทางนี้นี่
เออ เอา
พี่พี่
ขอกแบะบ่นี่
นะป้านี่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 จะแนงหน่อไม้น่ะนี่ นี่นี่นี่โอ้ โอ้นี่จะแนงงามโอ้
อืมคือตาดีเถอะ อยู่ไห่อยู่หน้าพี่น้อง
จะเหตุการณ์ถุงเจนะ
อยู่กลางทุ่งบ่เฮ้ย
การถุงได้นะ
เออ เป็นยังจังหาย
ญาติครูบาถึง
<laughs> อืมหนังไว้แท้พวกนี้
มันห่ม เขาจะมานั่งที่อยู่นะ มันแดดนะฮะ
หาบนนั่งแล้วเขาก็ จะเข้าว่างพี่น้องบัดนี้
ผมยังได้ทานเนาะ
อุ้ยบกอดบกอดออกมาจาก ไปแล้วข่อยจะคันไข้ คันไข้เสื้อไข้สีน้ำมันสิถังเลย น้ำจะซอกเครื่อง
เขาวางเพิ่งพี่น้องเขาวางเพิ่ง
ใกล้กับใกล้ทั้งลมเนาะ
โอ้ข้าวไม่เฒ่านี่ก็สุกเลยได้อนี่
โอ้ยมันเลยเกี่ยวเลย
บ่บ่เลยพอดี
พอดี พอดีเกี่ยว ใกล้แต่ดอก ปล่อยปลาลายบ่ บ่ได้ปล่อยบ่ อ่า
คนหลายพี่น้องเพิ่นเป็นผู้เฒ่า บ่จักลูกจักหลาน วางศพแล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง อันนี้ลูกหลานเพิ่นบวชนำบวช
อ้าวเมื่อซิกนะแม่จั่วมีจั่วมอส
ชีแล้วก็บวชจัว
เมื่อซิกแม่มอส ได้สิบซิกบ่
อืม
เมื่อแล้ว ไปก่อนถามไปก่อน เขาก็สิไปซื้อเกิดเต็มขาเกิดร้านมา เออ
เฮาก็สิบ่ซื้อเกิดกันเฮาเฮาก็บ่หึง
ไป
เออได้ได้ได้เอานะเอาเอาใส่บัวแล้วมันจะหดง่ายเด้อ
พวกไม้เพิ่นน่ะนะเพิ่นเอาไม้
บัวพอถือไปเป่าซื่อๆบ่หำ
อ้าวเฮียเพิ่นละเพิ่นจะฮอดพุ่น
<laughs> เตรียมเอาน้ำอย่ามันไหมต่อเพื่องไหมเขา
โอ้ยลุงตีอยู่เพียงปอกปอก
ฮะเด้ควันออก
เราบ่ตัดผลไม้มาเตรียมเนาะ
อืม อืม
ตัดผลไม้มาเตรียมยังว่าสิบึบบึบบึบผลไม้มัน
อันนี้นะผ้าแพร่พันนี่บ่แม่นหยังถ้าเบิ่งเอาเลขอันนี้นะ งานใดงานนั่น
ฮะ
นั่น
โอ้
เอาไปนั่งเออ
แบบจักว่าหนึ่ง สี่ด้านเลย
เอาเลยแหละบ้าน
นะ เออ เอามาอยู่หักไปหอยอยู่พุ่นหอยทิศไม่ของพุ่น โอ้ยจะใส่ยังแก้ถิ่มซะ โอ้ย ชิกเองเลิศไว้เนี่ยน่ะน่ะ
พูน จัวลุงว่างนี่
เจอลงมา คนช่องโจทย์เนี่ยยังกันเนี่ย สิเฮียละนะผานะนะ
บ่ไปซิกบ่หะเนาะ เออพระถาแจกแล้ว
สบายดีพี่น้องสบายดี
เอ ออีลาใส่ผมกันเนี่ยลูก
เฮ็ดทรงผมผู้สาวอีกตับแส
สบายดี
เป็นยังอีลาคือเงาแท้
นอนแล้วก็ตื่น
บ่ อีลาจะคิดชั้นผ้าห้อยเกลือปะลูก
ให้ป้าผูกให้เด้อบัดนี้แขนน่ะ
เลย
คุ้มผูกแขนแต่คืนนี่
แรงก่อน
มาแรกนะ อีลาบ่สบายบ่
หอดวันเกิดเพิ่นก็พ่อเพิ่นเพิ่นว่าเป็นโรคประสาทว่าซั่น
เออโอ้ย
ฮอดวันเกิดเพิ่นลืมคิดกะว่าลูก ฮอดวันเกิดลูก
สบายดีพี่น้อง
ขายเอ็มร้อยค่ะคุณพี่
โดยโดยโดย
เพิ่นให้เป็นนั่นเนาะว่างหากะอึกกระถึกหนึ่งน้อง
จะขวด ขวดจะพันจะขวดเนี่ยเน้น
แม่เพิ่นน่ะพี่กายนี่กะกระถึกหนึ่งน้อง
มี มีป้าพี่น้อง
แม่น่ะบ่ได้จื้อจักปีของ
ป้าป้าทางฝั่งไทยนะ มี
ของว่าแม่นสิเคยอัน
มีของขวัญวันเกิดย้อนหลังให้อีหละหากบ่ทันเปิดเผยดอกคลิปหน้าก่อนคลิปหน้าก่อน
โอ้แน่น่ะบ่
ดีใจแม่เย้แม่
ขอบคุณนะแม่
ว่าขอบคุณนะขอบคุณป้าด้วย
อาเย่ เย่
ขอบคุณเด้อป้า
อาเย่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 
เย้
โอ้ยเย่ หากะตื่นนอนเพิ่น
เสยผมขึ้นลูกเสยผมขึ้นหากระตื่นนอนบ่มันเหงาปานน่ะบ่เดี๋ยวนี้ เหงาแห้งบ่ ถามมันเป็นหยังบ่จักเขาว่า
ที่เพชรยุ่มมีไก่ไปซบก็ได้
คือเห็นนะนะยิ้มด้วยค่ะยิ้มแค่มาแง่นะ ยิ้มนา
แขวสิไปถอนแขวก็บ่ได้
อ่า
ยิ้มเด้อลูกยิ้มเด้อ
เว้านางอันนี้
แขวเจ้าก็หาแต่หมอบ่แขวเจ้าค่ะ
นางน้องบา
คือไข่แน่แล้วน่าจะกี้ดำก็ปื้อ
อ่า ยิ้มเด้อลูก
ว่า นี่มันก็ไข่เก่าๆแล้วได้
อ่าดูหาอ่าให้ป้าเบิ่งดูหาแมงเบิด
อ่
ป้า
มึงเด้อโห
า
มันยังคือโกนไปเบิด
โห แมงเบิดแขวนะโห
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ตาย
ผมดูเห็นหอนเนื้อเอาหนังโกนขาเบิดเลย
อืม เป็นหอดชี่
เรากินอีหยัง
สิได้ไปถอนแล้วแนวนี้นะ
เราเรากินลูกอมลายเราอยากกิน
อืม
เป็นเหี่ยวยัด
สิได้เจ้าสิเจ้าเจ้าสิบ่มีแขวเบิดพ่วงนะเขาหมอสิถอนถิ่มเบิด
เป็นเหี่ยวยัดกับเป็น
เจ้าสิได้กินข้าวต้ม
เรื่อย
เจ้าสิได้กินข้าวต้มเจ้ากินแต่ลูกอม
ประดามพังสิเว้าเจ็ดปียังใส่แพมเพิร์สนอน
อืม
เฮ้ยบ่อายบ่
จากว่าได้แต่ซื้อแพมเพิร์สกับซื้อนมอันหาเงิน
เหนียวยอด
อันอาทิตย์ละอาทิตย์ละทงของเพื่อนน่ะบัดนอกนะสามมื้อสี่มื้อต่อทง
อืม
คันบ่เห็นแนวนั้นก็เหี่ยวใส่หมองนอนเป็นอื่นๆ
อืมเจ็ดปียังเหี่ยว
ตายแล้ว
เป็นเหนียวยอดเป็นเหนียวยอดเลย
ใส่บ่นอน
คนขี่พญาได้ใส่เบิ่งแหน่เจ็ดปีเขาหล่ออยู่ บ่ใหญ่จักเทื่อ
แค่กัน
น้องบอสซ้ำเลยดิ
ยืดอยู่
บอส
น้ำหนักก็เพิ่มไปเด้หอดสิบแปดเลย
สิบแปดแล้ว
อืมสิบแปดโล
ขาก็จะแปดกิโลโอ้ยบักเต้จังสี่
ฮะ
ตะกี้นะสิบสี่กิโลเลยเลย
แล้วมา
ฮอดบ่ขึ้น
สามปีนะ มีแต่สำเก่าโลโลสำเก่า
เออ เดี๋ยวเห็ดลูกหลานมันแตกมันจะไปทูใส่
เป็นเหี่ยวยอดบางมือก็เป็นเหี่ยวยอด
แตกมันจะทูใส่นั่น แต่ว่ามันเป็นเหนียวจะ
มันก็เป็นหนิวหาแล้ว
อืม
ไปหาหมอส่วงนะว่าเป็นหนิวในไตบ่
หมอก็ห้ามกินขนมนะห้ามหลาย
เหนียวจะใจ
นางแพงนางแพงจะสิเปื่อยป่ะแล้ว
ให้กินนิดๆหน่อยๆ เออ
พี่น้องเอ้ยสิเมื่อไห้เมื่อหน้าเมื่อหาหือเขาก่อนบัดนี้
ถ้าคือเมื่อเลยแม่ข่าวขึ้นอายเลยได้แพง
ฮะ
ถ้าเอาลูกหนึ่งข่าวขึ้นอายเลยนี่
เออ เอาดำก็มาส่งสการกันยังบ่ทันในเมื่อ ขาขี่รถมาผ่อนซาแพงยางเขามา
ปะปลาดำเฮาเมื่อแน่เพราะว่าให้ถ่าเอาข่าวอีกละ
เขาเขาเขา
บ่นะให้อันน่ะพุ่นน่ะถือเมื่อน้ำหลังเฮาถือหลายเลยผู้จะ
งามสิเอาผูใหม่มาเลย
เออเออ
จะอีหยังอีหยา
ทาเท่าที่เมื่อไหร่
กุญแจรถอยู่นะฮะเด้อเฮ้ย
น้ำยามาลูกเกิบนะยามา
เจรถเท่าที่นะใช้โคมเด้ พี่น้องเอ้ยกลางเว้นฮ้อนเวียกกะลายไปหื้อเขาวกลางคืนเมื่อคืนนี่ก็เลิกตีสอง
ร้อยไปเก็บไว้ให้มันเป็นไหนวะ
มื้อนี้ไปลุยงานต่อจะบ่ได้นอนพักผ่อนกลางเวียงกลางเว้นไป หลายเวียกหลายงาน เคยเฒ่ากับสุขภาพบ่แข็งแรงพี่น้องเอ้ยเป็นเหตุเวียกไปเหตุเวียกหนักกับบ่ได้ขนาดเหตุเวียกในเฮือนในซ่านมันหนักแน่กับเครื่องตับ
เดี๋ยวไปหาก่อน ว่า
บัดอยากเป็นมันก็เป็นรถเนาะพี่น้องเอ้ยลูกนี่
เมื่อวานนึงเมื่อเช้าก็ยกเขาหาสอบ
ฮะ ยกข้าวอยู่ใส่หาสอบ
จานใหญ่มาส่ง
อ้าวบอกบ่มีพังควมบอกว่าอย่ายก
มีใครยกเนาะ
อ่ะผู้มาส่งข่าวได้สะ ผู้มาส่งข่าวได้สะคือบ่ยก
เรายกให้คอยเข็นไปแล้วคอยไปยกลง
โอ้ยข่อยอันนั้นบ่ได้คือบ่เว้า
อืม